ก็พลุดอกแรกนะครับเป็น เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้า นะครับ จุดไปแล้วครับ เห็นแต่ควันนะ จับภาพไม่ทัน นะครับ เดี๋ยวประมาณสัก สิบเก้านาฬิกาเนาะก็จะมี การจุดพลุที่สวนหลวงรเก้าของ งานพันไม้อาราม เอ่อ งานพันไม้นะครับงานพันไม้งามอร่ามสวนหลวงรเก้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้พงษ์นะครับอยู่ตรง ลานจอดรถชั้น สี่ บี ของห้างสรรพสินค้าพาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์นะครับผมซึ่งพาเพื่อนๆมาชม การจุดพลุของ งาน พันไม้งามอร่ามสวนหลวงรเก้านะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้า นะครับผม ที่เห็นอยู่ไกลๆนะก็จะเป็นสวนหลวงรเก้านะครับ ตอนนี้ จะ สิบเก้านาฬิกาแล้วนะครับเพื่อนๆก็มีกลุ่มควันขึ้นมาบริเวณ ที่เราเห็นอยู่นะครับ นี่ฮะ เป็นบริเวณ ที่พลุลูกแรกขึ้นนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะก็เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับก็มีกลุ่มพลุ นะครับกลุ่มพลุลูกเล็กๆนะครับผม นั่นก็คือน่าจะเป็นการเปิดงาน นี่ฮะ ก็จะมีพลุ ตามมานะครับผม เป็นลูกที่สองลูกที่สามนะครับอ่ะก็คือนี่ฮะเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้ามาชมการจุดพลุ งาน พันไม้งามนะครับอารามสวนหลวงรเก้านะครับเพื่อนๆ <laughs>